โอเคครับ มาต่อกันที่ part สอง พอได้ sale card มาแล้ว เสียมินิม็อกให้ควีน ควีนไปดอทเลตแล้ว เราก็ไป timber เลยครับ โอเคครับ มาในโลกของ Dream World นะครับ ก็ไม่เปลี่ยน junction นะครับ เพราะเราไม่สู้ เราไม่สู้ เราไม่ดอ แล้วเราก็จะไปละโอเคครับ มาถึงกาบาเดียครับ พอมาถึงกาบาเดียแล้วก็ ขึ้นไปครับ ลงมา เข้าไปในกาบาเดียโฮเทลนะ ลงไปชั้นสอง <coughs> Welcome. All right, I'm there. คราวนี้ก็จะคุยกันอีกยาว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  ข้ามไปเลยแล้วกันนะครับ โอเคครับ พอคุยกับจูเลียเสร็จแล้วก็ขึ้นมาเลย ถามเนี่ยครับ reception บอกว่า which your room which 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 Julia's room อันนี้ก็คุยกับจูเลียนั้นยาวๆเลยครับ ก็คุยกันไปนะ ข้ามไปเลยแล้วกันนะครับ คุยยาวเกิน โอเคครับ ในที่สุดก็ถึง timber น่า <coughs> ตัวนี้โซนหรือวัดก็ไม่รู้ เขาก็จะวิ่งมาถามเรา But the owls are still round ตอบผิดไม่เป็นไรครับ แต่ถ้าตอบถูก Seed rank จะได้เพิ่มครับ เอาละครับ You guys are sis. Uh, I'm squad leader. โอเคครับ คราวนี้ก็ไปหา <coughs> พบลิโนอาอีกครั้งครับ เป็นครั้งที่สอง <coughs> ลิโนอาก็จะพาให้รู้จักกับ partner ของลิโนอานะครับ เป็นคู่หู คู่หา partner for fun ไอหมาอ้วนนะฮะ หรือไอหมูอ้วน แองเจโล โอเค ลิโนอา limit break นะครับ ใช้แองเจโลแล้วก็ต้องเรียน เพชรพาว <coughs> แต่ว่า ผมไม่ใช้ครับ เล่นจนจบก็ไม่ใช้ ลิโนอามันมัน random limit break สามหนึ่งสองสาม คอยดูไว้นะครับ มันวิ่งมาเป้า อ้าว มันเดินมาแล้ว เดินมาก็ขึ้นก่อนครับ ขึ้นขึ้นขึ้น เอ๊ะไอ้นี่นี่ทำไมมัน <coughs> หนึ่งสามสี่สาม ดูสิครับ มา มีใครมาไหม หนึ่งหนึ่งสามสอง มายัง ยังไม่มานะครับ สามหนึ่งหนึ่งสาม มาไหม ไม่ อ้าว เดินมาแล้วนะครับ ขึ้นไปก่อน โค้ดสุดท้ายครับ <coughs> หนึ่งสามหนึ่งสาม โค้ดห้า confirm set up ครับ เตรียมไปสู้กับ ประธานาธิบดีตัวปลอมครับ junction ก็เป็น auto อะไรก็ได้ครับ attack magic อะไรก็ได้ฮะ ability อย่าลืมเอา item มาครับ อย่าลืมเอา item มา item magic item ดอตอนนี้ยังไม่มีอะไรครับ คุยกับเลโนอาครับ yes คุยรถ ก็จะพบว่าเป็นประธานาธิบดีตัวปลอม ก็ วิธีสู้เหมือนเดิมครับ ตีตีตีเข้าไป ไม่ต้องดอครับ ไม่มี จี เอฟ อะไรให้ดอ ตีตีตีเข้าไป ตีไม่กี่ทีก็ไม่เหลือครับ อืม กัดคอครับ กลายเป็นซอมบี้ไปแล้ว เรียบร้อยครับ พาก็ส่งเขาไปเกิดใหม่ได้เลยครับ ใช้ item นะครับ Phoenix Down ครับ โยนบัฟ ปี๊บ bye bye ใครได้ เอส ที อาร์ เจ ไม่รู้ ตอนนี้ร้าน pet shop ที่นี่เปิดแล้วนะฮะ ร้าน pet shop เปิดก็ แต่ก็ยังไม่ซื้อครับ ยังไม่ซื้อ คงไม่ใช่ที่นี่ แต่ว่าจะไปใช้บริการร้าน pet shop ที่เอสซ่าเลยนะ ตังมีน้อย Seed ก็ไม่ได้ไปสอบ ขี้เกียจสอบ มาเอาหนังสือโป๊ตรงนี้นะครับ กองนี้เลยครับเนี่ย ได้ไปเอาชีวา มานี่ครับ อ่าลงมาบู๊กับไอ้สองตัวนี้ฮะ <coughs> ตีตีตีเข้าไป ไม่ตายคมแฝก เราก็เจอ draw point ไม่เอาครับ เข้าผับไปเลย อ่า talk to him ครับ แล้วก็บอกว่า tell him about the card แค่นี้ครับ ก็ได้ผ่านแล้ว ลากปะ โอเค เอาละ ชุดนี้แหละ เออ โอเค อ่ะคุยกับทหารคนนี้ครับ เฮ้ย อ่า it's me it's me sir อ่า ที่แท้เป็นหวัดนะฮะ What Hello what อ่า โอเค อ่า มาคุยกับไอ้นี่ นี่คือโฟนหรือเปล่า อืม อืม ขึ้นบันไดมาครับ ข้ามสะพานมา อ่า แล้วมา อ่า <coughs> เมื่อกี้คุยกับเซลครับ แล้วก็บอก Leave us away อ่า ถึงแล้ว East Academy นะครับ ลงสถานี แล้วก็เซฟเตรียมเข้าไปเล่น ในโลกในความฝันของ <coughs> ของโลกแห่งความฝัน ของเจ้าสามตัวนั่นนะฮะ เอาละครับ ลากูน่าสักที่หนึ่งที่ไหนก็ไม่รู้ฮะ โอเค junction ครับ junction จะได้ เอ พี สักหน่อยก็ดีนะครับ เอ พี น้อยนิด เพราะว่าศัตรูนี่มันก็เงา มันก็ มันก็โคตรง่าย extreme easy ได้หนึ่ง เอ พี ครับ มีกี่ตัว มีอีกสามตัวก็แปลว่ามีสาม เอ พี โอ้ ทหารของเอสซ่านะครับ มัน มันห่วยจัดรัสเซีย เอาละได้ magic บวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของไซเรน ยังไม่พอครับไซเรน magic บวก สี่สิบ ไปเลยครับ ของใครนะ คีรอสจะมี ability magic บวก ยี่สิบ อ่า เดินขึ้นไปครับ ขึ้นไปที่สุด ในนี้คือ Lunatic Pandora นะ ลงมาครับ มาทางนี้ ของเขิงอะไรไม่เก็บครับ ไม่ทำ side quest ครับ เราไปเลยครับ เราเทพอยู่แล้ว ตรงศัตรูไม่สู้เลเวลไม่เก็บ อืม ไอ้โน่นไอ้นี่ไม่ทำครับ ระบงระเบิดไม่ใช่ ของลับลับจีไม่เอา เสียเวลา เสียเวลา เสียเวร่ำเวลา อ่า มานี้ครับ โอเค save ไหมอ่ะ save ก็ save โอเค นี่แหละครับ ได้อีก สอง เอ พี อ้อมาอีกตัวเป็น สาม เอ พี เอา ทหารเอสซ่า เอาเมื่อกี้เห็นมี สามตัว อืม เอ้า มัน มันอ่อนมากทหาร เอสซ่ากับกาบาเดีย อืม จบ มาอีก อุ้ยมันมาเยอะ ได้ Phoenix Down กับ สอง เอ พี มาสักสี่ห้าตัว จะได้คุ้มๆหน่อย โอ้โถ ทีละตัว หนึ่ง เอ พี อ๋อ สองตัวมันคุมเชิงอ่ะ อีกตัวหนึ่งอ๋อ หมดยัง ยังไม่หมดอีก หืม อ่า ตัวนี้ละมั้ง ไอตัวนี้มันแสบครับ ก่อนจบมันจะตีเราให้พลังเหลือหนึ่ง นี่แหละโซครัช <laughs> จบ โอเค ป่านี้ครับ จำให้ดีนะครับ เราจะมาเก็บ double กันที่นี่ มันจะมีป้ายรถเมล์อยู่ เนี่ย มีป้ายรถเมล์อยู่ เราก็ ข้ามสะพานมาแล้วก็มาป่าเนี่ย ตรงนี้มาเก็บ เก็บเลเวล เอ้ย เก็บ double magic double แต่ตอนนี้ยังไม่เก็บครับ เอาละครับ ตอนนี้ถึง Galbadia Garden นะครับ เกมนี้มี Galbadia Garden แต่ไม่มีเมือง Galbadia นะฮะ แต่เมืองที่อยู่ในเขตของ Galbadia Garden ก็คือ Timber ทราบได้เพราะว่าไปเล่นการ์ดครับ ไป Timber จะเป็น Galbadia rule set นะ ถ้าไม่เล่นการ์ดก็จะไม่ก็จะไม่รู้เรื่องเรื่องนี้ เรื่องอาณาจักรขอบเขต เรื่องประเทศเขตแดน โอเค เข้าไปใน Galbadia Garden ครับ มีที่ save save ไหม ขี้เกียจ save ก็ตรงไป ตรงกลางนั้นมีคาถา haste นะครับ แต่ผมไม่ดอครับ ขี้เกียจ วิ่งไปเลย ขึ้นชั้นสองตรงนี้ ชั้นสองแล้วเข้าห้องนี้ อ่า เป็นห้องรับรองของกาบาเดีย อ่า คุยกับใครดี เอาคุยกับวีนัว อ่า มายัง อ่า คุยทิสมาแล้วนะฮะ เอ้ย ฉันไปคุยกับเขามาแล้วล่ะ เรื่องอะไรหรอ เรื่องงานมั่นของ วินัวกับสควอล ฮะ ฉันไม่อยากมั่นกับสควอลนี่นะ แต่ว่าเธอต้องมั่นนะ แล้วเธอก็ต้องแต่งด้วย แต่ฉันไม่อยากเป็นสะใภ้เจ้า ตอนนี้ทุกคนก็เลยเสียใจครับ เพราะว่า ลีโนอาไม่อยากเป็นสะใภ้เจ้า คือลีโนอาเนี่ยเขาเขามีใจให้กับไซเฟอร์อยู่แล้วไงครับ ดังนั้น เดินมาตรงนี้แถวๆนี้อ่ะทำไมอ่ะ คุยกับริโนอีกทีหนึ่งอ๋อ สคอเริ่มสติแตกแล้วทำไมถึงไม่แต่งกับฉัน not for me ทำไมไม่มั่นกับฉัน เป็นบ้าไปแล้วเหรอสคอเออสคอเสียใจมากครับเลยรีบวิ่งลงชั้นสอง แล้วก็มาที่นี่ครับ แล้วก็มาตรงนี้ครับ อ้าวฟูจินมาครับ สวัสดี คืออย่างนี้ เดี๋ยวฉันจะเป็นพ่อสื่อให้เอาไหม วีนัวอาจจะกลับมาสนใจแกก็ได้นะ เออนั่นเห็นด้วย ว่าไงสคอ โอเคพอ สองตัววิ่งไปเราก็กลับมาตรงนี้ครับ มีที่ save ไม่ save ก็ได้ครับไป อ่าตรงนี้ครับ คุยกับฟิทิส เมื่อกี้วิ่งเลยไป เอาละแล้วก็มาคุยกับริโนอาตรงนี้ มาไทยจะขับรถมานะ ปือขับเองวะนะ น่าเดินมานะครับใส่มีคนขับรถให้หรือเปล่า Good day อ่ามานี่ครับมาขึ้นรถไฟ จริงๆ Deling City มันก็อยู่ไม่ไกลเนี่ยครับเดินไปก็ได้แต่เขาปิดถนนไว้ บล็อกบล็อกถนนไว้ ก็เลยต้องขึ้นรถไฟอย่างเดียว เดี๋ยวไอวินก็จะไปจีบเซลฟี่นะฮะ ไอวินในเกมนี้ทำเหมือนเป็นผู้ชายเจ้าชู้อะไรเงี้ยก็ อ่าพอมาจีบเซลฟี่เสร็จแล้ว อ่าเราก็เดินกลับไปครับจะพบว่าไอวินไปจีบริโนอาต่อ ไอวินคินเนส you are playing a major role in this mission. Behave yourself. ปรับปรุงตัวหน่อยนะฮะ Behave yourself. ไอวินคินเนส ถึงยังถึงแล้วมั้ง เอาละครับถึงแล้ว คราวนี้เราจะไปรับไพ่คีรอสกันแล้วนะฮะ ทันทีที่มาที่เมือง ขึ้นบันไดขึ้นขึ้นบันไดเรื่องมา ก็จะถึง Deling City โอเคก็มาคุยกับเพื่อนเราใครก็ได้ครับ อ่า พอคุยเพื่อนก็เดินขึ้นมา ตรงนี้ครับ เดินมาทางซ้ายก่อนออกกับออกกองน้องออกนอกเมืองไปเลยครับ อันนี้กดลงครับ ลงมา ลงไปเลยครับ ออกนอกเมืองไปเลย โอเคครับ เดี๋ยวมาต่อกันคลิปหน้าครับ เราจะไปเก็บ ไปเก็บ การ์ดคีรอสแล้วก็โอการ์ดมอดกับได้แล้ว เก็บการ์ดคีรอสเราก็ทำให้ปาร์ตี้เรากลายเป็นปาร์ตี้เทพนะฮะ คลิปนี้ สวัสดีครับ